ค่ะ เราจะเช็ดแผลนะ จากนั้นใช้ตัวยาตัวนี้นะคะ เป็นฟิล์มทาเนื้อเยื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แผลสด แล้วก็ฆ่าเชื้อ ตัวนี้จะเป็นของอเมริกาแพงมาก แล้วก็ช่วยลดการรอยแผลเป็นด้วย มันจะเป็นฟิล์มเลยอะค่ะ ฟิล์มฆ่าเชื้อโรค มิติใหม่ มิติใหม่มึง เอามาเทสดู เพราะตัวเนี้ยตอนรถล้มอะ นี่ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็คือกันน้ำ มันเป็นฟิล์มคอยกันเชื้อโรคเรา แล้วก็สมานแผล แล้วก็ไม่ให้เป็นรอยแผลเป็น ตัวนี้หลอดหนึ่งก็สามร้อยหลอดแค่เนี้ย ตอนนั้นไปล้มไง กูเมาไง ที่บ้านไม่รู้หรอก ทำอะไร กูก็แอบเขา จะเหมือนเจลของเมืองนอก แล้วก็มีตัวสมานแผลตัวนี้อีก ทาไปเสร็จให้ทุกอย่าง แล้วก็ ผ้าอันเนี้ยค่ะ ผ้า เรามีสองอันนะ เรามีสามอัน เพราะว่าสั่งมานะคะ แล้วก็สลับซักพออีกอันนึงเปื้อนเพื่อลดแบคทีเรียนะคะ อย่าใส่ซ้ำบ่อยๆ มึงเดี๋ยวจะเน่า เพราะมันสกปรกมันก็จะแผลเน่าอะ เข้าใจปะใส่ไงวะเนี่ย อืม อันนี้ของที่คลินิกแม่เวฟเขาจะให้มาเป็นไซส์ L เอ้ย ไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเราจะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่อย่างนี้ออกไปนอกบ้านเลย ไม่ต้องแคร์ คนก็มองอ่ะพี่อ่ะ มองก็มองไปใช่ก็หมั่นดูแผล อย่าให้เลย หมอให้งดแต่งหน้านะคะ งดแต่งหน้าสองอาทิตย์ หรือว่าหลังตัดไหมไปแล้ว เออ อะไรเงี้ย แต่ก็คือช่วงนี้ห้ามโดนน้ำเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะกำหนดเวลาประคบเย็น อ่า มากำหนดเวลาประคบเย็นนะคะ ยาที่หมอให้มากิน น่าจะแรงตรงทุยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาลดบวมกับ ยาวิตามินเสริมของนี่ที่กินอยู่ลดบวมบวมน้ำ แล้วเรากินในกรณีท้องว่างตอนเช้าจะตื่นมาแล้ววิ่งอ้วกนะคะ เพราะว่าเราจะกินแต่น้ำเหมือน ไอ เอฟ ไอ เอฟ เสร็จแล้วมียา มียาเสร็จ แล้วกินแต่น้ำเนี่ย อืม ก็สังเกตตัวเองด้วยนะ ประคบไปสักสามสิบนาทีนะคะ เพื่อลดบวม ก็คือบัตรประชาชน ฉันจะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เท่านั้นนะคะ ฉันถึงจะ activate ธนาคารได้ แล้วก็เดี๋ยวกลับขึ้นไปนนทบุรีตอนไปตัดไหมก็จะไปทำที่ธนาคารใหม่ทั้งหมด หมันไส้ขนตารอบนี้มันจะติดไม่ค่อยทนนะ เพราะว่าฉันทำเสร็จแล้วยังไม่ถึงแปดชั่วโมง ฉันก็ไปล้างเอ่อเจลเพื่อที่ทำการผ่าตัดออก เหมือนกาวมันคงยังไม่ติดดี ประคบอย่างนี้ไปสามสิบนาทีนะคะ อดทนนะหน้ามันจะเย็นแล้วก็กระชับด้วย หลังจากสมมติว่าเลิกทำศัลยกรรมแล้วเราจะไป เราจะคบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ช่วยเป็นการช่วยกระชับหน้าหรือว่าช่วย refresh ของหน้าไปด้วยนะคะ